สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเควินช็อก เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางลาวฮุยชิงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
I plan I it turned out that I follow more program.
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 5 วันนี้เวลา 10:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 มีผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 2 คน เข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 909 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้นำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน โดยได้รับการจัดอันดับด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนจาก Time Higher Education 2022 เป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี 2565 ได้รับการจัดอันดับระดับ 5 ดาว ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน ในด้านการวิจัย ศิลปะและวัฒนธรรม และปี 2566 ได้รับรางวัลยกย่องให้เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศ สาขาการบริหารและพัฒนาองค์กร องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนต้น การพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ด้วยจินตคณิตรุ่นที่ 1 ที่โรงแรม Royal River พลเรือเอก พงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนต้น การพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ด้วยจินตคณิตรุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นเนื่องจากองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ พบว่ามีการนำหลักสูตรจินตคณิตมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนกลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือนักเรียน LD จึงได้จัดทำโครงการอบรมดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กันยายนนี้ มีหัวข้อของการอบรม 3 กลุ่ม คือกลุ่มเนื้อหาที่เป็นสาระวิชาด้านคณิตศาสตร์ กลุ่มเนื้อหาสาระที่เป็นศาสตร์ทางวิชาชีพครู และกลุ่มบูรณาการเนื้อหาสาระกับศาสตร์วิชาชีพครู และหรือเทคโนโลยีสารสนเทศ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 46 คน จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนและโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์และครูการศึกษาพิเศษ มีความรู้ทักษะและเทคนิคเกี่ยวกับหลักสูตรจินตคณิต สามารถถ่ายทอดให้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดี ต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ มีความรู้ทักษะและเทคนิคทางจินตคณิต ที่สามารถนำไปต่อยอดได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ